วันนี้มีลูกโป่งด้วยนะ
วันนี้ทำอะไรอ่ะ
ส่วนอันนี้มีดาว
ดาว
มีดาว มีอันนี้ มีอันนี้ด้วย
ดาวเล็กเหรอ
จ้ะ แล้วมีอันนี้ด้วยนะ
เคเบิลไทอ๋อ
มีอันนี้
มีสายลุงเอาถือไหนไหนถือสายลุงเอาถือสายลุงมาไม่เอา
ฟุ้งฟิ้งอ๋อสายลุง นู่นไงนู่นก็มีนะสายลุง
เอาดูดินะยาวแค่ไหนคะ
ใส่ลง ใส่ลง
โอ้โหเราจะทำต้นคริสต์มาสกัน
โอเคเราจะทำต้นคริสต์มาส
เกิดคริสต์มาสแล้ว
แล้วก็มีไม้ไผ่ใช่ไหม
มีไม้ไผ่
มีตะกร้าไหม
มีตะกร้าตะกร้าเน่าอันหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเรามาทำกันนะ โอเค
ขั้นตอนแรก
อ่า
เอาโอเค
โอเคเดี๋ยวพาทำลูกเดี๋ยวลองทำกันดู
ไม่เอาทีโร่ หนึ่งสอง
ไปแล้วไปรอ
หลบด้วยนะลูกระวังทิ่มตา
ลูกไปล้างมือค่ะ
ลูกเป็นรากมันจะเป็นไหมนะจะเป็นใช่ไหม
ไม่รู้ ไม่รู้
จับตรงนี้นะ ใกล้กันไหม มันไม่เกินมันไม่เกิน
เออพ่อต้องขยับเออนั่นแหละไปตรงนั้นนะ
หัวมือด้วยนะพ่อ
กดลงหน่อยดิกดลงเออ
คิดมาอะไรนะคิดมาไทยประดิษฐ์ใช่ไหม
แก้พ่อ
คริสต์มาส ต้นคริสต์มาสเหรอ มันจะเป็นหมวกปะ มันจะเป็นหมวก
พ่อ
โอเคปล่อยก่อน
พ่อเหมือน
เอาติ๊กลบก่อนลบลบ
เหมือนเต็นมากกว่า
เหมือนเต็นท์ใช่ไหมเราทำซุ้มไอ้นี่ ซุ้ม
ตอนนี้นะพ่อคะ พ่อคะ แม่จ๋า
ได้นะโอ้
เดี๋ยวมันจะเสร็จแล้ว
กินเสร็จแล้วเหรอกินเสร็จแล้วไปล้างมือนะ
แม่ไม่
เราจะเริ่มพันต้นคริสต์มาสแล้ว
เอาติ๊กถือไว้เดี๋ยวพ่อหมุนไอ้นี่เอาติ๊กจับไว้เออ เออจับไว้แล้วพ่อหมุน เออปืนมันจะเป็นไหม
หนูขยับเร็ว
เอาติ๊กจับไว้ เดี๋ยวเราไปรูดได้เอารูดได้อยู่ นะครับคริสต์มาสเรา
ไม่คิดสามารถมันได้แค่นี้เอง
พอแล้ว
หนูถือ
สองเส้นพอไหมเนี่ย
น่าพอ
ผมปิ๊ง
พ่อเดี๋ยวพ่อถืออันนี้พอแล้วหนูถืออันนี้ที่เหลือ
ได้เอาติดถือนะเดี๋ยวพ่อถือนี่
เดี๋ยวหนูถือ
พ่อจะได้จับเรียง เฮ้ยสวยนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป
สวย
สวยเห็นไหม
เอาติดไปโฟมเยอะ
บอกแล้วโค้งข้างในไม่ต้องไปมองมองข้างนอกก็พอ
เดี๋ยวกลัว
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อะไร ไอ้น้ำลายติดคอ
นะปล่อยนะ
ยาวมากเลย
เหมือนมัน4 เมตรนะ4-5 เมตร
ถ้าแต่ว่าคริสต์มาสเราใช้อันนี้ก็ได้
เดี๋ยวที่เหลือเราก็เอาไปแขวนหน้าบ้านฟุ้ง
ใส่หน้าบ้านเลย หนูอยากได้สีชมพู
ๆ
สวยสวย
โอ้ย นิดเดียวเอง
ฮะ
นิดเดียวไม่พอ
นิดเดียว
นี่เอาติ่งมาจับเอานี้ไปให้พ่อลูกอันนี้อีกอัน
เดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวต้องแกะเดี๋ยวแป๊บนึง เอาไปก่อนเอาติดเดี๋ยวพ่อหา มันต้องใช้ไหมเอาปล่อยเลย
ไป
อันนั้นมันต้องแกะก่อนพ่อจะมา
อันนี้เหรอ
แกะกระดาษออก
แป๊บนึง
เดี๋ยวให้มันขาดนะลูกเดี๋ยวให้พ่อทำ
นิดเดียวไม่ถึง
หนึ่งได้ไหมระวังแม็กด้วยนะลูก
ไม่เดี๋ยวมันขาดแม็กระวังแม็กโดนมือ
ระวังแม็กทิ่มนะ
เอามาทางนี้ก็ได้มา
ไปพ่อไปพ่อแกะเอา
อ๋อง้างออกเลยงั้นน่ะง้างง้างง้างนั่นแหละเดี๋ยว
โอเคอาไปพ่อเลย
เอาอยู่แล้วเนี่ย งอไว้ได้อ้าว ใช้ได้อะเนี่ย
โอ้สวยสวยสวยเขาท่าเขาท่า
ปึ๊บ พอมวนถึงไหนแล้ว
ถึงนี่
พ่อเอาไปต่อกันเลย
อยู่นี่ เดี๋ยวพ่อต่อแป๊บนึงพ่อต่อ
เอาต่อเลย ลง
เอาไว้มันอยู่แล้ว
ต้นคริสต์มาสของเรา เหมือนจะเป็นรูปเป็นร่างเลย
พอนั่งแล้ว
แล้วสีมันเข้มสวยด้วยนะ
ผมเลย สีมันสวยมากเลยเนี่ย
ถ้าปกติมันออก
ฟุ้งฟิ้งมากเลยอ่ะ
ดีแล้วที่เราไปซื้อตรงนี้
สองเส้นพอเลย น่าจะพออยู่นะ
พอ
อ๋อ
เอาติดไว้ก่อน
มา พันเหรอ
ไอ้พันนั้นอยู่นะ เอ๊ะทำไมมัน
หนูต้องหมุนตามด้วยดิ
เอาติดไม่ต้องหมุนเอาติดอยู่ที่เดียว
หนึ่งหนึ่งศูนย์ มา หมุนออกจากเสียง พ่อเดี๋ยวพอมาข้ามคืนเราติดไฟ
ฮะเหมือนจะไม่พอหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้
เหมือนจะไม่พอนะ
ไม่พอไม่เป็นไร
อ๋อเดี๋ยวก็ไม่พอ ไม่พอนะเนี่ย
ไม่พอ เหลือหน่อยเดียวเนี่ย
อีกเส้น อีกเส้นหนึ่งอ่ะ
พอต้องซื้อมาสามเส้น
แต่ไงเดี๋ยวตอนไปรับย่าค่อยซื้อมาอีกเส้นหนึ่งก็ได้แต่ถ้าร้านเขาไม่ปิดก่อนนะ
อ๋อ
เดี๋ยวต้องใช้ไอ้ร้านนี้ด้วยนะ
ใช่ ถ้าไม่งั้นพ่อกับลูกก็วิ่งไปซื้อแต่แม่รออยู่บ้าน
หรือเราจะออกไปซื้อกันก่อนเอาติด
ไม่โอ
อ่ะ
ติดมาเก็ตไหน
เค เสร็จแล้วคริสต์มาส
เดี๋ยวจัดหน่อย
ต้นคริสต์มาส
เดี๋ยวต่อไปเราจะมาติดไอ้นี่ ไอ้ติดกระดิ่งเหรอ
ติด กระดิ่ง
ไหนหันดาวมาให้ดูหน่อย
หันหน้าไป
โอเค พอ
ต่อไปติดกระดิ่ง
สวย
เดี๋ยวหาที่ติดกัน
โดยการติดกระดิ่ง
เราจะติดยังไงกระดิ่ง
แกะเลย
โอเค
ระวังแม็กด้วยนะลูก
พ่อช่วยแกะ
มันมีเชือกไหม
ช่วยแกะ ห่วย
มันมีสองห่อนะ
อยากดูอ่ะอยากดูก็ต้องช่วยทำ ไม่ใช่มันจะได้ เล่นอยู่ได้ ไม่สวยอ่ะ สวยอ่ะ สวยของจริงอ่ะโอ้ยหลุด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 
โอ้ยร่วง
เรา
มันมีอะไรให้แขวนไหม
นี่ไง
อ๋อเนี่ยเหรอ มันไม่มีกิ่งให้แขวนก้อนเนี่ยเหรอ
อืม
ตัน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 
โอ้ย
ตันตันตัน
เดี๋ยวพอลอง
ถ่ายสวย
เดี๋ยวทำคลิปมาติดกัน
หันดาวมาหันหน่อยดิ
แป๊บหนึ่งลูกแขวนก่อน
ๆโอ้หนูตก เอาพี่ถ่ายให้ไหมสองแล้วก็ จะตำอยู่เลย
2 3 4 5 6 7 8 9 10
เนี่ยดาว
นี่จ้าเสร็จแล้วต้นคริสต์มาสของเรา
เดี๋ยวใส่ดาวเรื่อยๆครับ
<laughs>
เอาตักไปตักไม่ตำแล้วนะพ่อขี้เกียจใส่แล้วพอ มีน้ำพริกมีลาบ
สวยมากเลย จับดาวดูหน่อย
มีตับแค่นี้พอนะ
หน้าแบบนี้นะทุกคน
ดาวสวยใช่ไหม
หน้าสวยจ้ะ นี่ ใครอยากได้ซื้อมาเลยนะ โอเค สวยมากเลย
ใส่20 บาทเอง
อ่ะ
แป๊บนึง นี่
สีเขียว
มีสีเขียวด้วย น้ำเงิน
ทำมันปึ๊บ
โอ้ร่วงแล้ว โอเค ปิดก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่อยใส่
หนูถ่ายรูปปกกัน รูปปกของเรา ตามสนุนได้บ้าง มีกี่สี มีสีชมพู สีส้ม สีเขียว สีแดง สีน้ำเงิน สีส้ม สีเหลือง สีแดง สีชมพู สีชมพู สีส้ม สี เขียว สีเขียวสวยมากเลย สีแดง สีน้ำเงิน สีส้ม สีเหลือง สีเขียว สีแดง สีชมพู โอ้โห ไป นี่ต้นคริสต์มาสของเราสวยไหม หาดาวมาหาหน่อย สวย ถ่ายดาวข้างบนหน่อย นี่ดาวข้างบนสวย โอเค พอแล้วนะ
พอแล้วเดี๋ยวไป
เนี่ยเอาติดข้างฝาตรงนั้นน่ะ
ได้
อันเนี้ยจะติดอยากสักอันหนึ่ง
อืม แล้วอ้อ
ไม่ติดแล้วบ้างเลย
แล้วก็เอาลูกโป่งแขวนติด
เสร็จไปแล้วคิดมาก
ต้องหลายอันแล้วลูกโป่ง
เอาลูกโป่งแขวนติดข้างฝาแล้วเอาลูกโป่งแขวนติด เอาแล้วเริ่มจัดคริสต์มาสกันแล้วบ้านเรา
เฮ้ยเลี้ยงอะไรเนี่ยเดี๋ยวเลี้ยงไหม เฮ้ย
<laughs>
พอตอนไหนคือหนูยังไม่เป็น
วีวิทอะไร
นี่ดีกว่าเนี่ยสวยเนี่ย เนี่ยอ่ะ
อะไร นี่
สวยเนี่ย
อ่ะโอเค
เอาไหมไหม
เราได้มุมพอดีเลยนะเนี่ย
เอาจริงไหม เดี๋ยวพ่อเปิดเสียบไฟให้ด้วย
เปิดไฟลงไป
ว้าวสวยคริสต์มาสบ้านเรา
หน้าหาแม่ ว้าวเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อ้าวแม่เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้ด้วย
เสร็จแล้ว
เอาติหันหน้าหนีพอดี
หันหน้ามา เยี่ยม
เยี่ยม
เหลือติดเหลือ
อ่ะกดไลค์กดไลค์กดไลค์
เปิดอะไรยังไงอ่ะ
หนึ่งโอเค
เดี๋ยวลองเปลี่ยนไฟดูนะเอาแบบไหน
ไม่อยากเอาแบบมันสีแบบ
เดี๋ยวไม่กระพริบ แบบนี้นะค้างไว้แล้วนะ
แบบนี้แหละ มันจะสวย
มันติดไม่ครบทุกหลอดไงลูกถ้าแบบนี้ เห็นไหม
เอา
มันจะดับมันติดไม่ครบทุกหลอด
ดับ
ต้องเป็นแบบกระพริบถึงจะสวยเออแบบเนี้ยจะสวย
มันก็ต้องเรียงกัน
ลายตา
เดี๋ยวไปดูใกล้สิลูก
ถอยออกมาก็ได้
ว้าวคริสต์มาสบ้านเราสวยมาก
เนี่ยพ่อมองตัวกระจกก็สวย
อืม
พอดีเลยสวัสดีปีใหม่ตรงประตูพอดีเลย
สวัสดีปีใหม
ประตูเรามีสวัสดี่ปีใหม่ด้วย
อันนี้ต้องเปลี่ยนป่ะ
ไม่ต้องเปลี่ยนหรอก
แม่อันเดิมนะเดี๋ยวเราก็มาเดินฟุ้งฟิ้งเดินไป
ติดจริงๆ เนี่ยติด
ใส่โบดิทำเป็นโบเมื่อกี้สวยนะ เออ ลองแปะดูหน่อย
ไม่เป็นไรแม่ใส่ไปก็ได้มันสวยดี
ส่งให้ ลูกโป่ง
อยากเป่าลูกโป่งแล้ว
ไม่หาฝาอีกได้ไหมแบบนี้
เออ
เทศกาลคริสต์มาสของเราจะเริ่มขึ้นแล้ว
เอาสีอะไรดี